คำพูดห้าอย่างนี้นะคะ คนมักใช้หลอกให้รักกันเนาะ และหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรเรารู้ไม่ทันนั่นเองนะ วันนี้ครูเอามาให้ห้าประโยคเลยนะคะ ในการที่คุณจะยั้งคิดสักนิดนึงเวลามีคนมาพูดกับเราแบบนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วมันส่งผลต่อความรักในอนาคตของคุณมากๆเนาะ ว่ามันจะมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ ข้อแรกเลยก็คือเขาจะบอกว่าผมกำลังมีปัญหากันกับภรรยานะคะ อ่า หรือสมมุติถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะพูดว่าหนูกำลังมีปัญหากันกับสามีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ถ้าเกิดเราได้ยินอะไรแบบเนี้ย เราจะรู้สึกเป็นไงคะ รู้สึกว่ามีหวังถูกไหม จริงๆแล้วอ่ะบางทีเนี่ย คนที่เขากำลังมีปัญหากันเนี่ยค่ะ บางทีมันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้มีอยู่จริง อ่า เป็นสตอรี่ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะคะ เพื่อที่จะหลอกล่อให้เราเชื่อใจนั่นเองนะคะ และบางทีปัญหาที่เขาบอกว่าแบบมีปัญหากันมากๆอ่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่มีทางเคลียร์กันได้ด้วยนะ เราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในครอบครัวเขา ไม่ได้ไปรู้อะไรเกี่ยวกับเขาตื้นลึกหนาบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามาเล่าว่ามีปัญหากันเนี่ย เขาไม่เล่าคุณทั้งหมดหรอกค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมาเล่าให้ตัวเองดูดี แล้วอีกฝ่ายหนึ่งดูแย่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าคนมีเจ้าของแล้วมาพูดอะไรกับคุณแบบนี้นะคะ ให้ยั้งคิดสักนิดนึงนะคะ ต่อมาข้อที่สอง หนูกำลังแย่ค่ะ อ่ะ ผมกำลังแย่ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้เราช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการที่ เอ่อ เขาจะมาพูดเนี่ยก็คือทำให้รู้สึกสงสารนั่นเองนะคะ อาจจะแบบว่า เอ้ย ถ้าเกิดอ่ะหนูผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ หรือผมผ่านช่วงเวลานี้ไปได้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ มีความหวัง มีความฝันที่จะได้อยู่ด้วยกันนะ คุณก็ให้เงินให้ทองไปช่วยเหลือเขา หรือบางทีก็ช่วยเหลือในเรื่องธุรกิจนะคะ ให้จำไว้ว่าถ้าเกิดมีคนมาคุยกับเราแบบนี้ แล้วเขา เอ่อ ยังมีเจ้าของอยู่ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรแบบนั้นนะคะ ยังไงก็ต้องถอยออกมาก่อนเนาะ ถ้าพอพูดถึงเรื่องเงินเมื่อไหร่แล้วตัวเองยังไม่เคลียร์นะคะ ก็อย่าเพิ่ง เอ่อ เข้าไปลึกซึ้งจนเกินไป โอเคไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเกิดเขาไม่เลิกกันล่ะ ทำไงอะ <laughs> ต่อมาข้อที่สามนะคะ ผมยังไม่คบกับใครจริงจัง หรือว่าอ่ะหนูก็ยังไม่คบกับใครจริงจังค่ะ แต่ว่ามีหลายคนให้คุย มีหลายคนให้เลือก รวมถึงเราด้วย ถูกไหม อ่ะทีนี้สมมติว่าเราไปเจอคนลักษณะแบบเนี้ย ก็อย่าเพิ่งเข้าไปแบบมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขา หรือแบบคาดหวังว่า อืม สำหรับเราเนี่ยจะต้องได้รับความจริงใจแน่นอน ให้รู้ไว้เลยนะ คนที่พูดกับเราแบบนี้ว่าเขายังไม่ได้คบกับใครจริงจัง มันก็อาจจะหมายถึงคนที่คุยหลายคนคบหลายคน ไม่รู้จะเลือกใครดี ขออยู่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเอาไว้ก่อน อ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นตัวเลือกถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นตัวเลือก เราก็ต้องถอยออกมาก่อน ให้เขาชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเป็นตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เขาอันนี้ครูเกคิดว่ามันดูแบบไม่มีค่า โอเคไหม ต้องเข้าใจนะเรื่องนี้นะ ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันไปทำให้เขารักจนได้ เขาต้องเลือกเราแน่เลยอย่างเงี้ย น้อยคนนะคะที่จะแบบคิดได้แบบนั้น เขาก็จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีสะพานให้เดินหลายๆสะพาน เขารู้สึกดีมากกว่า เพราะฉะนั้นถอยออกมาก่อน ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ผมกำลังจะหย่า หรือว่าหนูกำลังจะหย่าแล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยอ่า หลายคนก็มีความหวังถูกไหมว่าอุ๊ยเดี๋ยวก็ ยังไงก็เดี๋ยวได้อยู่กันกับกับเราแน่เลยนะคะ เดี๋ยวเราได้มีชีวิตใหม่กันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาย้ายเสร็จก่อน <laughs> ให้คุณเห็นเอกสารก่อน แล้วค่อยไป ซีเรียสกับความสัมพันธ์นั้น เพราะคำพูดที่ว่าผมจะหย่าหนูจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันมันพูดอะไรก็พูดได้ แต่สิ่งที่จะยืนยันได้คือเอกสารหลักฐานถูกไหม เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่เห็นเอกสารหลักฐาน เราอย่าเพิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นเลยนะคะ เพราะยังไงอ่ะคุณก็เสียเปรียบอยู่วันยังค่ำอยู่ดี อีกอย่างหนึ่งอ่ะมุกเนี้ยเขาใช้กันเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เราแบบเชื่อเขาสนิทใจว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้โดยที่นะคะ การที่คบหากับคุณก็ก็ยังเหมือนกับทำไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือคุณยังไม่เคยเห็น เอ่อ โปรเซสนะคะ หรือวิธีการอะไรที่เขาจะไปหย่ากับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่เห็น คุณก็เห็นเขาก็คบกับเราเป็นเรื่องปกติ คือมีได้สองคนอะ <laughs> อย่างนั้นอะให้ถอยออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณไม่เห็น เอ่อ เรื่องนี้เป็นหลักฐานที่แน่ชัด อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะหลอกให้รักกัน เพื่ออะไร เพื่อหวังจะคบคุณด้วยนั่นเองนะคะ แบบนี้ครูเกตว่าไม่แฟร์เนาะ อ่ะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะ ผมทนอยู่เพื่อลูก หนูทนอยู่เพื่อลูก อ่า เป็นไงทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะรู้สึกมีความหวังเหมือนกัน สงสัยเขาไม่รักกันแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย สงสัยเขาคงไม่อยู่ด้วยกันแล้วแหละ สงสัยเขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วแหละ อะไรเงี้ย อยู่ไปเพื่อลูก อะไรเงี้ยนะคะ ครูเห็นตั้งหลายคู่นะที่พูดแบบนี้ แล้วสุดท้ายก็เขาก็ยังอยู่กันปกตินะ สังคมก็ยังเห็นว่าเขาอยู่กันแบบปกติทุกอย่างเลย ทีนี้เราเสียเปรียบนะ เราเป็นฝ่ายที่เชื่อเขา และเขาก็ มาหาผลประโยชน์จากเรานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาบอกว่าทำนองอย่างเงี้ยอยู่กันเพื่อลูกก็เราก็อย่าเพิ่งเข้าไป เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ครูเกตมองว่าต้องห้าม เป็นความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อไม่ถูกต้อง แล้วในระยะยาวเนี่ยมันจะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างเงี้ยคุณจะมีปัญหากันอยู่แล้วนะคะในระยะยาวโอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้นะเมื่อไหร่ที่เจอห้าประโยคนี้นะคะเวลามีคนเข้ามาจีบเรามีคนเข้ามาหาเราเนี่ยให้เราระวังด้วยไม่ใช่ว่าเอ่อเห็นเขาชื่นชมเราเห็นเขาแบบว่าพยายามที่จะยกเราขึ้นนู่นนี่นั่นเราหลงไปกับคำพูดแต่บางทีเนี่ยคำพูดหวานๆเนี่ยมันจะซ่อนอะไรไว้ข้างหลังด้วยเสมอนะคะต้องดูคนนานๆโอเคไหมคะอ่ะ ความรู้เนี่ยครูเกรซว่ามีประโยชน์นะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไปหาเพื่อนๆฝากเพื่อนๆที่กำลังหลงอยู่กับคำพูดของใครบางคนด้วยนะให้เขา ตื่นนะจ๊ะ